ครับสวัสดีครับพี่น้องสู่ขุสุขคนครับ ครับวันนี้ก็อยู่สวนคือเก่าครับพี่น้องครับ หน้าสวนครับ นี่พาเบิ่งสวนครับ บ่ได้ไปซ้ายพี่น้องสุมือนี่ อยู่แต่กับหัวกับสวนครับ ครับก็ กรีดยางครับสุมือครับ พาเบิ่ง วังกรีดยางครับ ครับก็กรีดอยู่แถวนี้ครับ ด้านเทิงก็กรีดครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้มันออก ย่อยว่าเศร้าครับ อันนี้อยู่ด้านล่างครับ ด้านเทิงอยู่ สวนใหญ่ครับ แถวนี้กรีดได้4 มีดแล้วครับนี่ นี่ กรีดได้4 มีดแล้วครับ ขาค่าตาฝน ก็เลยไม่ค่อยได้กรีดครับพี่น้อง ได้ฝนมาตกก็ได้กรีดครับ มันไหลถิ่มครับ <laughs> ถ้า ฝนมาตกก็ได้กรีด ฝนตกมากอะ บ่ได้กรีดครับ พายางเบิ้งเล็กๆน้อยๆครับ ลางต้นก็บ่ได้กรีดครับ เขาหน้าหนาวที่เริ่มกรีดเปิดหน้าไหม ฝนเนี่ยกรีดได้ส่ำใดเก่าครับ ปลากับบ่ต้นใหญ่หรอกครับ ปลานิ่นปลาตะเพียนครับ นี่ เหยื่อครับ เหยื่อของมันครับ เป็นหัวอาหารครับ หว่านให้เลยครับ หว่านให้ปลาเลย ตัวน้อยตัวใหญ่ครับ ปลาอีสบ ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาจระเม็ดตัวหนึ่งครับ กินหมู่ดีดีครับ ก็เลี้ยงพอได้กินนะครับพี่น้อง นะครับ ไปเบิ่งได้กินครับ ซุมน้อยๆ มันออกมาใหม่ครับนี่ ตัวน้อยออกมาใหม่ บ่ใหม่ครับ ครับ ตัวน้อยหลายครับ ตัวน้อยครับ ตัวใหญ่ก็มีแน่อยู่ครับ นี่ซุมเกิดใหม่ครับ เอาเหยื่อไปให้มันกินครับ เพื่อว่ามันสิได้ใหญ่นะ สิได้ใหญ่เร็วๆ ครับ มาเอามื้อหนึ่งเอาให้เทื่อหนึ่งครับ ให้ดูหลายกะเปลียงครับ <laughs> ครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ พี่น้องครับ คลิปนี้ขอจบลงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ